หลังจากที่ไม่กี่วันก่อนซิมิคาสได้เป็นนักเตะที่ทำการสังหารจุดโทษในนัดชิง เอฟ เอ คัพกับเชลซี พาทัพลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ในปีนี้ไปหมาดๆ และเนื่องจากเรายังไม่เคยทำเรื่องราวของเขาเลยนับตั้งแต่แข้งชาวกรีซรายนี้นะคะ ย้ายจากโอลิมปิกอสมายังลิเวอร์พูลในปี สองพันยี่สิบ ในคลิปนี้เราจึงจะพาทุกคนไปฟัง ห้า เรื่องของคอสตาสซิมิคาสที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนกันค่ะ ข้อแรก คอสตาส ซิมิคาสมีชื่อเต็มว่า คอนสแตนตินอส ซิมิคาส เกิดวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ที่เมืองเทสซาโลนิกี ประเทศกรีซ เป็นลูกชายคนที่สองที่เกิดมาในครอบครัวชนชั้นกลาง แต่พ่อกับแม่ก็ support พวกเขาเต็มที่ในการเล่นฟุตบอล หลายคนไม่ทราบว่าพ่อของซิมิคาสนะคะ เคยเป็นนักฟุตบอลมาก่อนในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก ก่อนที่จะมาเปิดร้านขายลูกกวาดเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว พ่อของเขาพาลูกชายไปเข้าอะคาเดมี่ฟุตบอลตั้งแต่ ห้า ขวบ เนื่องจากซิมิคาสนั้นร้องไห้ตามพี่ชายของเขาเพื่อจะขอตามไปที่อะคาเดมี่ พ่อของเขาไม่มีทางเลือกจึงพาซิมิคาสไปฝึกกับพี่ชายของเขา ส่วนสเตอร์จิออสนะคะ พี่ชายของซิมิคาสในปัจจุบัน ก็กำลังค้าแข้งอยู่ในลีกรองของกรีซซูเปอร์ลีกนั่นเอง ข้อที่สอง สไตล์การเล่นของซิมิคาส ซิมิคาสมีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร ถนัดเท้าซ้ายและมีสไตล์การเล่นคล้ายๆกับแอนดี้โรเบอร์สัน ฟูลแบ็กฝั่งซ้ายตัวจริง เขามีพลังงานสำรองมากมายเช่นเดียวกับโรเบอร์สัน ที่สามารถวิ่งขึ้นและลงสนามได้ตลอด เก้าสิบ นาที อีกทั้งยังมีเท้าซ้ายที่ใช้เปิดบอลได้แม่นยำอีกด้วย โดยในฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะคะ ก่อนที่จะย้ายมายังลิเวอร์พูล ซิมิคาสทำได้ถึง เจ็ด แอสซิสต์ให้กับโอลิมปิกอส นอกจากนี้ยังมีเกมรับที่ดีโดยเฉพาะสถิติการโหม่งและเข้าสกัดได้มากที่สุดในยูโรปาลีกอีกด้วย ข้อที่สาม ซิมิคาสเป็นแฟนบอลของลิเวอร์พูล ซิมิคาสได้เปิดเผยความลับว่าจริงๆแล้วตัวเขาเองเคยเชียร์ลิเวอร์พูลมาตั้งแต่เด็ก พี่ชายของผมเป็นแฟนลิเวอร์พูลแล้วก็เป็นคนกดดันให้ผมรีบๆเดินทางมาเซ็นสัญญา ตอนเด็กๆผมก็เลยเชียร์ลิเวอร์พูล ซึ่งมันทำให้ครอบครัวผมทุกคนรวมถึงพี่ชายมีความสุขอย่างมากกับการย้ายทีมครั้งนี้ ผมคิดว่าพี่ชายของผมคงไม่เชื่อว่าผมมาอยู่ที่นี่แล้ว และพอเขาได้เห็นภาพนี้เขาก็คงเข้าใจว่าผมมาเซ็นสัญญาที่นี่จริงๆ และคงจะมีความสุขอย่างมาก ซิมิคาสเปิดเผยความลับผ่านเว็บไซต์ ลิเวอร์พูล เอฟ ซี ดอท คอม ข้อที่สี่ ผลงานของซิมิคาส เจ้าตัวได้เล่นฟุตบอลอาชีพและลงเดบิวต์ครั้งแรกกับทีมโอลิมปิกอสเมื่อฤดูกาล สองพันสิบห้า สองพันสิบหก และอยู่มาจนถึงปี สองพันยี่สิบ ซิมิคาสลงสนามทุกรายการ แปดสิบหก นัดตลอด ห้า ปี ยิงประตูไม่ได้เลยแต่จ่ายไป สิบสอง แอสซิสต์ เคยถูกปล่อยยืมให้กับเอสเบิร์กของลีกเดนมาร์กในฤดูกาล สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด ลงเล่นไป สิบสาม นัด ยิงได้ สอง ประตู และเคยถูกปล่อยยืมให้กับวิลเลมทูของลีกฮอลแลนด์ในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ลงเล่นไป สามสิบเจ็ด นัด และยิงไป หก ประตู ส่วนผลงานนั้นเจ้าตัวเคยคว้าแชมป์ซูเปอร์ลีกกรีซได้ สอง สมัยในฤดูกาล สองพันสิบห้า สองพันสิบหก และฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ และแชมป์ล่าสุดกับลิเวอร์พูลนั่นก็คือคาราบาวคัพและ เอฟ เอ คัพนั่นเอง และข้อที่ ห้า เป็นนักเตะที่เจอร์เกนคล็อปเลือกและเฝ้าติดตามดูฟอร์มของเขามานานถึง สอง ปี แน่นอนว่าสายตาที่เฉียบแหลมของเฮดโค้ชอย่างคล็อปนั้นมักไม่พลาดในการเลือกนักเตะ เขาชื่นชอบความเป็นนักสู้ของซิมิคาส โดยได้กล่าวว่าเราเฝ้ามองคอสตาสมานานแล้ว และดีใจจริงๆที่เขาได้มาร่วมงานกับเรา เขาเป็นนักเตะที่ดีมากๆ เป็นนักเตะที่มีทัศนคติที่อยากแข่งขันและอยากเอาชนะ และผมชอบความคิดของเขาจริงๆและซิมิคาสนะคะได้เซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลยาว ห้า ปี ซึ่งสัญญาจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบห้า เดือนมิถุนายน เรียกได้ว่าทัพหงแดงยังคงใช้งานเขาได้อีกยาวๆ และในฤดูกาลนี้เจ้าตัวก็ถูกส่งลงสนามไปแล้ว ยี่สิบห้า นัดรวมทุกรายการ และช่วยแอสซิสต์ไปถึง หก ครั้ง จึงถือว่าซิมิคาสนั้นยังเป็นอะไหล่ที่ยอดเยี่ยมสำหรับลิเวอร์พูลอีกด้วยและนี่ก็คือ ห้า เรื่องราวของคอสตาส ซิมิคาสที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน ส่วนวันนี้พวกเราจ่าฝูงต้องขอลาทุกๆคนไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ